ลูกค้าตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
คำสาราครับอำเภอเมือง
อ๋อก็จังหวัดนครปฐม
นครปฐมครับ
เช้านี้มาแต่เช้าแล้วเอาให้เจ๊ต้อยมาส่ง
อ่าครับผม
เอ๊ะดูจากช่องช่องอะไรช่องทู
ดูดู YouTube เฮียต้อย
แล้ว
อ่า
แล้วดูแล้วดูหลายๆช่องมาแล้วนะ
อ่าดูหลายช่องมาแล้ว
แล้วทำไมถึงถึงได้ชอบเฮียต้อย
ถูกใจถูกใจ <laughs> ครับ
ถูกใจเลยเฮียต้อยมาเลยเพราะตอนลูกค้า ไอ้ตัวนี้มันลูกค้าสั่งสิบห้าลูกค้าเป็นออเดอร์หกนะฮะออเดอร์หกมันก็ได้นุ่มๆลอยๆอ่ะนะ
ครับ
แล้วก็สิบสอง สิบสองคางหมูไอ้แหลมนี่มันแหลมจรวด
อ่า อ่า
ที่แม่เหล็กใหญ่ๆที่รถแห่เขาใช้กันอ่ะ
ครับ
มันไม่ขาดหรอก หกนิ้วครึ่งกับแม่เหล็กนะเป็นโต้คางหมู
ครับ
ออเดอร์หกสิบห้าเอ้ยแต่ลูกเออลูกค้าเฮียเฮียใช้ดอกของเฮียนำเข้ามาเองนะมันเป็นแม่เหล็กใหญ่ๆอะ แม่เหล็กร้อยหกสิบมิล
ครับ
แต่ว่า power ตัวเนี้ยเฮียเผื่อไว้แล้วเผื่อไว้ลูกค้าทำสี่คูณสี่วันใดลูกค้าจะเพิ่มเพิ่มตู้บอกเฮียต้อยเอาเอาเอามาเพิ่มให้หน่อยถึงได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจัดให้
ครับ
แต่ power ไม่ไม่ตัวล่างไม่ต้องนะแต่ลูกค้าต้องเพิ่ม power ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวเท่ากันเนี่ยเพื่อจะมาขับเสียงกลางสี่ใบ เป็นสี่ใบก็แต่ฟรีไม่ต้องนะ
ครับ
เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเฮียต้อยคิดให้ต่างหาก
อ่า
เพราะราคาพิเศษถือว่าเป็นลูกค้าถือลูกค้าเก่าแล้ว
ครับผม
แต่สายเสยต้องเพิ่มสายก็ต้องเสียตังค์
อ่า
ทุกอย่างเสียตังค์หมดเลยแต่อันนี้ไม่เสียเพราะว่าเฮียต้อยจัดชุดให้อยู่แล้ว
ครับ
จัดชุดทุกอย่างให้พร้อมแล้วฟังเสียงแล้วเป็นยังไงครับเนี่ย
ดีครับดี
สมัยก่อน ที่ทำทำมาเนี่ยให้คนข้างนอกเขารับไปขายแล้วก็ไปบวกลูกค้าเยอะ
ครับ
แล้วก็เฮียต้อยก็สงสารลูกค้า ตอนหลังเออช่วงนี้ก็ โอ้ทำให้สินค้าในโรงงานมันออกช้า แล้วไปบวกกันชุดหนึ่งโอ้โหบวกกันระเบิดเถิดเทิน
ครับผม
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ทำเองขายเองเลย
อ่า อ่า
นะแบรนด์เป็นแบรนด์นากาชินะครับ
ครับผม
คนอื่นแอบอ้างไม่ได้
อ่า
แต่ว่า ดี เค นี่ก็คือ ดี เค Music ดี เค ก็เป็นนามสกุลของเฮียต้อยเองเฮียต้อยชื่อจิรวัฒน์ดวงแก้วก็ เป็น ดี เค Music
ครับ
คนอื่นไปแอบอ้างไม่ได้นะ ต้องแบรนด์นากาชิเท่านั้น
ครับ
เอ่อ เวลาลูกค้าเร่งนะลูกค้าอัดให้มันสุดๆไปเลยนะให้หมดไปเลยไม่ต้องกลัวพัง
อ่า
แต่มันไม่พังหรอกเร่งให้มันพังไปเลย
ครับผม
ถ้าเร่งสุดเนี่ยไฟแดงก็จะขึ้นนะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวพังเลยนะถ้าพังไม่ใช่นากาชินะครับ
ครับผม อ่า
ขอบขอบคุณมากนะครับ